เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปจำนวนใด 90 80 70 60 เราจะดูจากทางขวาไปหาทางซ้ายก็คือจำนวนที่เราหานะคะ ดู 60 สังเกตหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยเป็น 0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  ดังนั้นจำนวนที่เราจะตอบหลักหน่วยก็จะต้องเป็น 0 นะคะ แล้วดู 60 ก่อนนะคะ หลัก 10 เป็นเลข 6 ต่อไป หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 7 ต่อไป หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 8 หน่วย 10 หลัก 10 เป็นเลข 9 6 7 8 9 ต่อไปก็เป็น 10 แล้วเติม 0 อีก 1 ตัว 10 เติม 0 อีก 1 ตัวก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือต้องมี 0 2 ตัวนะคะ 10 แล้วเติม 0 อีก 1 ตัวก็คือ 100 อันนี้ก็จะเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละ 10 นะคะ ก็คือจาก 100 แล้วไปเป็น 90 น้อยลงใช่ไหมคะ 90 แล้ว 80 70 60